สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับ ข้าวอะไรเอ่ยที่พี่น้องได้รับชมอยู่นี่นะครับผมนี่ ต้นม่วงใบม่วงนะครับ ผม ต้นม่วงใบม่วงรวงสีม่วงเช่นเดียวกันนะครับผม ระยะออกรวงแล้วนะครับ ระยะออกรวง นี่ นะครับ สายพันธุ์นี้นะครับ ตกกล้าก็สิบห้ามิถุนายนนะครับ ปักดำยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ แล้วก็ณวันนี้ นะครับวันที่สิบสี่ตุลานะครับข้าวสายพันธุ์นี้ก็กำลังโน้มลงนะกำลังก้มนะครับผมพี่น้อง กำลังก้มเป็นข้าวเจ้านะครับผม เรามีคลิประยะแตกกอมาให้พี่น้องได้รับชมไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมสายพันธุ์นี้มีชื่อว่าข้าวเจ้าแบล็คเบอร์รี่นะครับผมแบล็คเบอร์รี่ ที่ต้นม่วงใบม่วงนะครับลำต้นม่วง นะครับนี่สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีนะครับพี่น้องนี่ สามารถปลูกได้ตลอดทั้งปีเลย เอามาให้พี่น้องให้ได้ดูนะครับให้หายคิดถึงเออนะครับพี่น้องนี่ รวงสวยครับผมข้าว ข้าวเจ้าแบล็คเบอร์รี่นะครับ ดำนะครับดำทั้ง เมล็ดดำ ม่วงนะครับไม่ไม่ใช่ดำนะม่วงนะ เออม่วงทั้งต้นทั้งลำต้น แล้วก็รวงนะครับผม อันนี้คือระยะออกรวงนะครับตอนนี้ออกรวง เอ่อเท่าที่มองดูนะครับพี่น้องออกรวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปก็จะเป็นระยะที่เป็นแป้งแล้วก็จะเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยวเอาเอาคลิปมาฝากพี่น้องอีกรอบหนึ่งนะครับผมระยะที่ ก่อนจะเก็บเกี่ยวนะครับเมล็ดมันจะเป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้คือเมล็ดมันจะเป็นสีม่วงอยู่นะครับพี่น้อง ข้าวเจ้าแบล็คเบอร์รี่ นะครับ ลองเอาไปชิมดูนะครับ หลายท่านก็ บอกว่าอร่อยนะครับ หอมนุ่มนะครับ ไม่น้อยหน้า ไรเบอรี่นะครับพี่น้องลองดูลองเอาไปปลูกชิมดู นะครับผมสนใจพันธุ์ข้าวก็ทักถามเข้ามานะครับผ่านช่องทาง ไลน์ แอดวรินทร์ฟาร์ม นะครับ ดับเบิลยู เอ เอ็น นะครับเอ้ย W W A R I N นะครับ F A R M วรินทร์ฟาร์มนะครับเดี๋ยวมีขึ้น ข้างล่างให้นะครับเบอร์หรือว่ามีเบอร์โทรสอบถามนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ โทรมาสอบถามดูไม่รู้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับไม่ไม่ว่ากัน หรือจะมาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ก็ยินดีครับผมเราก็ปลูกในพื้นที่ของเรานะครับก็ เราก็เฝ้าดูทุกระยะ ของการเจริญเติบโตของข้าว หลายสายพันธุ์ นะครับ ก็จะนำ นำสิ่ง เปลี่ยนแปลงนะครับนำความเปลี่ยนแปลงของข้าวแต่ละสายพันธุ์มาผ่านช่องทาง YouTube นะครับพี่น้องเพื่อ บางคนเขาไม่เคยเห็นนะครับเนาะ บางคนไม่เคยเห็น ก็จะได้ มาเรียนรู้นะครับมาดูโอ้ข้าวสายพันธุ์นี้มันเป็นอย่างนี้ นะครับข้าวสายพันธุ์นี้มันเป็นแบบนี้ นะครับผม เรียนรู้แล้ว เราก็จะเอาไปประยุกต์ใช้ใน ในแปลงนาของท่านได้นะครับหรือ นะครับเราก็หวังว่า วิดีโอที่เราทำขึ้นมานะครับ จะเป็น เป็นคลิปเรียนรู้นะครับสำหรับ น้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับบางคนเขาก็ อยากจะรู้พันธุ์ข้าวศึกษาพันธุ์ข้าววิจัยพันธุ์ข้าวเพื่อที่จะได้จบโปรเจกต์ทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ นะครับ เขาไม่มีพันธุ์ข้าวจะหาจากที่ไหนล่ะเออนะครับก็มาเข้ามามาหาวรินทร์ฟาร์มครับผมเราก็ยินดีแบ่งปันพันธุ์ข้าวนะครับผมเพื่อน้องๆจะได้ไปทำการวิจัยทำการทดลองนะครับหรือทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์นะครับวันข้างหน้าเราก็จะมี บุคลากรที่สามารถจะพัฒนา ข้าวไทยนะครับไปสู่ครัวโลกเวทีโลกนะครับผม อย่าลืมนะครับพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งนะครับให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ